สัมภเวสี แท้จริงคือดวงวิญญาณประเภทใด ทำไมนรกไม่เอา สวรรค์ไม่ต้องการ สัมภเวสีหมายถึงกลุ่มปุถุชน และสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ที่ต้องแสวงหาพ่อแม่ หรือแสวงหาที่เกิด ซึ่งยังไม่ถึงพระนิพพาน และต้องเวียนว่ายตายเกิด เดิมนั้นสัมภเวสี ถูกเข้าใจว่าเป็นวิญญาณเร่ร่อน ที่ยังหาที่เกิดไม่ได้ ซึ่งความเชื่อนั้นผิด วันนี้จึงมีความเชื่อด้านนี้มาฝากว่า สัมภเวสีนั้น แท้จริงคือดวงวิญญาณประเภทใด ทำไมนรกไม่เอา สวรรค์ก็ไม่ต้องการ จากหลวงพ่อฤาษี วัดท่าซุง สัมภเวสีคือคนที่ตายก่อนอายุขัย เขาเรียกว่ามีกรรม ที่เรียกกันว่า อุปฆาตกรรม มาริดรอนตัดรอนเสีย ตั้งแต่ยังไม่หมดอายุขัย ท่านพวกนี้เวลาตายทางนรกไม่ต้องการ ทางสวรรค์ก็ไม่ต้องการ บุญที่ทำไว้ยังไม่ให้ผล หรือว่าบาปที่เขาทำยังไม่ให้ผล ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะเรียกไปสอบสวนและจัดการลงโทษ มีสภาพเหมือนกับคนออกจากบ้านนี้แล้ว ไปเข้าบ้านโน้นไม่ได้ จะกลับเข้ามาบ้านนี้ก็ไม่ได้ เดินไปเดินมาอยู่ด้วยความลำบาก อยากจะกินอะไรก็หากินไม่ได้ ผีประเภทนี้จึงเรียกว่า สัมภเวสี แปลว่าพวกแสวงหาที่เกิด วิธีช่วยคนตายก่อนอายุขัยคือสัมภเวสี ถ้าญาติของเราตาย ตายด้วยอำนาจของสัมภเวสีคือ ไม่สิ้นอายุ ฟ้าผ่าตาย สุนัขกัดตาย มดกัดตาย ยุงกัดตาย คลอดบุตรตาย ถูกฆ่าตาย ถูกยิงตาย รถชนตาย แต่ก็ไม่แน่นัก บรรดาพวกนี้ถึงอายุขัย ก็มีแต่เผื่อเหนียวไว้ก่อน สมมติว่าเขาเป็นสัมภเวสี พอตายไปแล้วไม่ต้องทำบุญมาก ทำบุญให้ได้บุญชัดๆ หาอาหารชนิดที่ไม่มีบาป เอาผ้าไตรมาหนึ่งไตร เอาพระพุทธรูปมาหนึ่งองค์ นิมนต์พระมารับสังฆทานที่บ้าน ทำเงียบๆ อย่าให้มีเหล้ายาป่าปริง อย่าทุบ แม้แต่ไข่สักหนึ่งฟอง เมื่อทำบุญเสร็จ อุทิศส่วนกุศลให้เฉพาะคนที่ตาย ไม่ให้ใครทั้งหมดเลย ถ้าทำเอาอย่างนี้ล่ะ ท่านพวกนี้จะมีความสุข ได้รับผลบุญทันที มีความผ่องใส มีความอิ่มเอิบ เมื่อเข้าถึงอายุขัยเมื่อใด ก็เป็นอันว่าพวกนี้จะไปถึงด้านของสวรรค์ก่อนเลย สำหรับคนที่ตายก่อนอายุขัย ท่านพวกนี้เวลาตายทางนรกไม่ต้องการ ทางสวรรค์ก็ไม่ต้องการ บุญที่ทำไว้ยังไม่ให้ผล หรือว่าบาปที่เขาทำยังไม่ให้ผล ความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยค่ะ กรรมหนักอะไรจึงต้องเป็นสัมภเวสี ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกๆท่าน ดีชั่วออกจากตัวใคร ย่อมกลับไปหาเขาเอง ที่พูดเกริ่นคำนี้ เพราะวันนี้จะพูดถึงเรื่องกฎแห่งกรรม ที่นำให้ไปเกิดในภพภูมิต่างๆ ทุกคนในโลกนี้ล้วนเกิดจากกรรม เรามีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ใครทำกรรมใดไว้ จะต้องเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้น ทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว ท่านทั้งหลายกฎหมายอาจจะละเว้นได้ แต่กฎแห่งกรรมไม่เคยละเว้นใคร เพราะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ สัมภเวสีคืออะไร วันนี้จะพูดถึงเรื่องสัมภเวสี เรื่องผีๆมันเป็นสิ่งที่ควบคู่กับความเชื่อ ควบคู่กับสังคมไทย ก่อนที่จะพูดถึงสัมภเวสี เราจะมาพูดถึงการเกิดของสิ่งต่างๆก่อน เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกันใน มหาสีหนาสูตร มัชฌิมนิกายพระไตรปิฎก ฉบับภาษาไทย พิมพ์ครั้งที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เล่มที่สิบสอง ข้อหนึ่งร้อยหกสิบเก้า หน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ก็ขอพูดให้เข้าใจง่ายๆ คือกำเนิดมีสี่ประเภทคือ หนึ่ง ชลาพุชชะ เกิดในครรภ์ สอง อัณฑชะเกิดในไข่ สาม สังเสทชะ เกิดในที่สกปรกเน่าเหม็น และสี่ โอปปาติกะ พวกที่ผุดเกิดขึ้นมาทันที ซึ่งก็มีด้วยกันสี่จำพวก คือเทวดาพวกหนึ่ง สัตว์นรกพวกหนึ่ง มนุษย์อีกพวกหนึ่ง เปรตอีกพวกหนึ่ง มนุษย์ที่ว่าก็คือพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ ท่านทั้งหลายสัมภเวสีคือผู้แสวงหาที่เกิด ในคติของศาสนาพราหมณ์ ก็คือคนที่ตายและวิญญาณกำลังแสวงหาที่เกิด แต่ยังไม่ได้เกิดในกำเนิดใด กำเนิดหนึ่งในพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า เมตตสูตร คุตถกปาฐะ คุตถกนิกายข้อที่ สามสิบแปด หน้า สามร้อยยี่สิบสาม ถึงหน้า สามร้อยยี่ สิบสี่ พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้แผ่เมตตาไปยังสัตว์ทุกชนิดตอนหนึ่งว่า สัตว์ที่มีชีวิตเหล่าใด ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวได้หรืออยู่กับที่ ยาวใหญ่ปานกลางหรือสั้นผอมหรืออ้วนพี เราเคยเห็นหรือไม่เห็น อยู่ใกล้หรืออยู่ไกล ภูตหรือสัมภเวสี ขอสัตว์เหล่านั้นทั้งหมดจงมีความสุขทั่วหน้าเทอญ ตอนท้ายพระสูตรนี้พูดถึงสัตว์สองประเภท ที่มีสถานะแตกต่างกัน คือภูตและสัมภเวสี พระอรรถกถาจารย์ได้คำอธิบายไว้สองในน่าสนใจมาก ดังนี้ ในยะที่หนึ่งภูตหมายถึงพระอรหันต์ ส่วนสัมภเวสีหมายถึงผู้ยังแสวงหาที่เกิดในภพต่างๆอยู่ เพราะยังละสังโยชน์ไม่ได้หมด พวกนี้ได้แก่พระเสขะ ยกเว้นพระอนาคามี เพราะอนาคามีเป็นโอปปาติกะ ดังกล่าวแล้วในคราวก่อน และปุถุชนทั้งหมด ในยะที่สอง ถ้ายกเอากำเนิดสี่ขึ้นมาพูด สัตว์เกิดในครรภ์และเกิดในไข่ ขณะที่อยู่ในครรภ์หรือในไข่เรียกว่า สัมภเวสี ทันทีที่คลอดจากครรภ์หรือออกจากไข่เป็นภูต ส่วนสัตว์ที่เกิดในสิ่งสกปรกเช่นหนอน และสัตว์ผุดเกิดเช่นเทวดาสัตว์นรก ในขณะจิตแรก เป็นสัมภเวสีจากขณะจิตที่สองเป็นต้นไป เป็นภูต หรือเวลาเกิด เกิดมาในท่าใด เช่นยืนนั่ง ชั่วระยะนั้นแหละเป็นสัมภเวสี สัมภเวสีมีกี่จำพวก ถ้าตามหลักความเชื่อที่เราเรียกกันว่า อสุรกายบ้าง สัมภเวสีบ้าง ก็มีอยู่สองพวกด้วยกัน คือพวกที่หนึ่ง เป็นพวกอสุรกายที่ยังมีกรรมหนัก ร่างกายทรุดโทรมหน้าตาซีดเซียว เรียกได้ว่าไม่มีความสง่าผ่าเผย ผมกระร่องกระแร่ง ผมเผ้ารุงรังน่าเกลียดน่ากลัวสะอิดสะเอียน อสุรกายพวกนี้มีความดีกว่าเปรตอยู่อย่างหนึ่ง คือหากินได้ แต่ทว่าจะต้องหากินประเภทของที่เขาทิ้งแล้ว บูดเน่าแล้ว อย่างซากศพคนตาย สุนัขตาย ควายตายหรือสัตว์ตาย หรือเศษอาหารที่เขาทิ้งไว้เน่าๆ พวกที่สอง อสุรกายที่มีความดีมาก ใกล้จะพ้นจากความเป็นอสุรกายแล้ว คือว่าโทษทัณฑ์ที่เป็นเศษกรรม ในภาวะของการเป็นอสุรกายใกล้จะหมดไป ตอนนี้มีรูปร่างหน้าตาอ้วนท้วนใหญ่โต แต่ทว่าผิวดำ อสุรกายพวกนี้มีกำลังมาก มักจะชอบรับสินบนจากชาวบ้าน และก็ปลอมแปลงตัวเป็นเจ้าของเข้าทรง สำหรับการทำบุญให้กับสัมภเวสี ท่านทั้งหลายการที่เราต้องทำบุญให้กับสัมภเวสีนั้น เพราะสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ล้วนเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่และเจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น คนเราเมื่อมีโอกาสทำบุญ ก็ขอให้ทำแบบเต็มที่ ทำแบบใจที่เป็นบุญไม่จำกัด ว่าจะต้องเป็นญาติพี่น้อง เมื่อเราได้ทำจงตั้งจิตที่เป็นบุญนี้ ให้ถึงแด่สรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยแบบนี้จึงนับว่า ทำบุญอย่างใจบริสุทธิ์ โอปปาติกะและสัมภเวสีคืออะไร มีคำที่คุ้นเคยคุ้นหูคุ้นตา อยู่คำหนึ่งคือโอปปาติกะ พอจะเอ่ยถึงคำนี้คนทั่วไป ก็จะเข้าใจกันทันทีว่า สัตว์ประเภทหนึ่ง ที่ผุดเกิดขึ้นมาตามแรงบุญแรงกรรม เกิดมาแล้วโตเต็มตัวในทันที บางทีเราก็เรียกกันว่าสัมภเวสี ในคัมภีร์ชั้นต้นหมายถึงพระไตรปิฎก มีคำเรียกสิ่งที่ว่านี้อยู่สองคำ คืออุปปาติกะ กับโอปปาติกะ ทั้งสองคำนี้มาจากรากศัพท์เดียวกัน คืออุ บวกปอ บวกปตุ บวกนิกะ คือปัจจัย ประกอบกันตามกรรมวิถีไวยากรณ์หรือแกมมาของภาษาบาลี แล้วสำเร็จรูปเป็นอุปปาติกะ หรือโอปปาติกะ แปลตามตัวอักษรว่าผู้ผุดขึ้น หมายความว่าผุดขึ้นเติบโตขึ้นทันที ดังกล่าวข้างต้น ในมหาสีหนาทสูตร มัชฌิมานิกายพระไตรปิฎก ฉบับภาษาไทย พิมพ์ครั้งที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เล่มที่สิบสอง ข้อหนึ่งร้อยหกสิบเก้า หน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ด พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนสารีบุตร กำเนิดสี่ประการเป็นไฉน คืออัณฑชกำเนิด ชลาพุชกำเนิด สังเสทชกำเนิด โอปปาติกะกำเนิด ดูก่อนสารีบุตร อัณฑชกำเนิดเป็นไฉน สัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ชำแรกเปลือกแห่งฟองเกิดนี้เรียกว่า อัณฑชกำเนิด ดูก่อนสารีบุตร ชลาพุชกำเนิดเป็นไฉน สัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ชำแรกไส้เกิดนี้เรียกว่า ชลาพุชกำเนิด สังเสทชกำเนิดเป็นไฉน สัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ยอมเกิดในปลาเน่า ในซากศพเน่า ในขนมบูด หรือในน้ำครำ ในของสกปรกนี้เราเรียกว่า สังเสทชกำเนิด ดูก่อนสารีบุตร โอปปาติกะเป็นไฉน เทวดาสัตว์นรก มนุษย์บางจำพวก และเปรตบางจำพวกนี้เราเรียกว่า โอปปาติกะ สำนวนแปลไทยของท่านค่อนข้างเข้าใจยาก ขอถอดความให้ฟังง่ายๆคือ กำเนิดมีสี่ประเภทคือหนึ่ง ชลาพุชะเกิดในครรภ์ สอง อัณฑชะเกิดในไข่ สาม สังเสทชะ เกิดในที่สกรปรกเน่าเหม็น และสี่โอปปาติกะ พวกที่ผุดเกิดขึ้นมาทันที ซึ่งมีด้วยกันสี่จำพวก คือเทวดาพวกหนึ่ง สัตว์นรกพวกหนึ่ง มนุษย์บางจำพวกอีกพวกหนึ่ง เปรตบางจำพวกอีกพวกหนึ่ง สามจำพวกแรกไม่มีปัญหา แต่ประเภทสุดท้ายคือมนุษย์นี่สิ พระคัมภีร์ยืนยันว่าบางพวกเป็นโอปปาติกะ แง่นี้ยังไม่มีใครพูดถึงกัน ว่าได้แก่มนุษย์ชนิดใด มีหลักฐานอยู่สองแห่ง น่าจะให้คำตอบได้คือ ปาสาธิกสูตรเล่มสิบเอ็ด ข้อหนึ่งร้อยสิบหก หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองกล่าวว่า ดูก่อนอาวุโส ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นพระโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยง มีอันจะตรัสรู้ในภายหน้า เพราะละสังโยชน์สามสิ้นไป ข้อนี้เป็นผลประการที่หนึ่ง เป็นอานิสงส์ประการที่หนึ่ง ดูก่อนอาวุโสข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุเป็นสกทาคามี มาสู่โลกนี้คราวเดียวเท่านั้น แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป และเพราะความราคะ โทสะโมหะเบาบาง ข้อนี้เป็นผลประการที่สอง เป็นอานิสงส์ประการที่สอง ดูก่อนอาวุโส ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุเป็นอุปปาติกะ คือเป็นอนาคามี ผู้จะปรินิพพานในภพนั้น เป็นผู้ไม่ต้องกลับมาจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำทั้งห้าสิ้นไป ข้อนี้เป็นผลประการที่สาม เป็นอานิสงส์ประการที่สาม ข้อความข้างบนนี้พูดถึงคนสี่ระดับ คือพระโสดาบัน พระสกทาคามี โอปปาติกะ และพระอรหันต์ โอปปาติกะในที่นี้ก็คือพระอนาคามี หลักฐานที่สอง คืออัฏฐกานาครสูตร เล่มที่สิบสามข้อสอง หน้าสิบเจ็ดถึงหน้าสิบแปดกล่าวว่า เธอตั้งอยู่ในธรรม คือสมถะวิปัสสนานั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เพราะความยินดีเพลิดเพลินในธรรม คือสมถะวิปัสสนานั้น เพราะความสิ้นไปแห่งโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า เธอย่อมเป็นโอปปาติกะ จะปรินิพพานในที่นั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา แม้จะไม่ระบุคำว่าอนาคามีตรงๆ แต่จากข้อความแวดล้อมก็บ่งชัดแจ้งอยู่แล้วว่า ผู้ที่ฝึกสมถะและวิปัสสนา ได้ฌานที่สามและที่สี่ ย่อมได้บรรลุพระอรหันต์สิ้นอาสวะกิเลสได้ในที่สุด แต่ถ้าไม่สามารถหมดกิเลสเป็นอรหันต์ได้ เพราะไปติดอยู่ในความสุขในฌาน เพลิดเพลินในสมถะวิปัสสนา ก็จะได้เป็นโอปปาติกะ เพราะมาถึงขั้นนี้แล้ว ย่อมละสังโยชน์เบื้องต่ำห้าอย่างได้ และคนที่ละสังโยชน์เบื้องต่ำได้ห้าชนิด ก็คือพระอนาคามี มนุษย์ที่เป็นโอปปาติกะ ก็คือพระอริยบุคคล ระดับอนาคามีดังหลักฐานที่อ้างมาข้างต้น ปัจจุบันนี้มีนักโอปปาติกะนิยมบางท่าน มุ่งความสนใจไปเฉพาะโอปปาติกะที่เป็นเทวดาหรือสัตว์นรก โดยลืมนึกถึงโอปปาติกะมนุษย์ บางท่านเอาเทวดามาขู่ ว่าใครไม่เชื่อว่าผีสางเทวดามีจริง หรือไม่กระตือรือร้นที่จะเห็นความสำคัญของเทวดาเป็นมิจฉาทิฏฐิอะไรไปโน่น จริงอยู่พระพุทธเจ้าตรัสมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดสิบอย่างไว้ ในอปนันนกสูตรพระไตรปิฎกเล่มสิบสาม การไม่เชื่อว่ามีโอปปาติกะเป็นหนึ่งในสิบอย่างนั้น แต่โอปปาติกะชนิดไหนที่พระพุทธองค์น่าจะประสงค์ในที่นี้ เทวดาหรือมนุษย์ น่าจะเป็นมนุษย์มากกว่า โอปปาติกะมนุษย์นี่แหละที่ควรสนใจที่สุด เพราะถ้าเชื่อว่ามนุษย์ที่เป็นโอปปาติกะมีอยู่จริง ก็เท่ากับยืนยันความเป็นสวากขาตธรรม คือพระธรรมตรัสดีแล้ว สันทิฏฐิกธรรม พระธรรมเพิ่งรู้เห็นเอง และเอหิปัสสิกธรรม พระธรรมที่สามารถพิสูจน์ได้ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การผุดเกิดที่แท้จริง น่าจะเป็นการผุดขึ้น แห่งกระแสจิตก้าวพ้นกิเลสที่ผูกมัดไว้กับกองทุกข์ คือสังโยชน์ห้าชนิด คือความเห็นว่ามีตัวตน ความลังเลสงสัย ความถือขลังศักดิ์สิทธิ์ในศีลพรต ความติดใจในกามคุณ และความกระทบกระทั่งในใจ คนที่ระดับจิตใจถึงขั้นนี้ไม่มีทางตกต่ำ มีแต่จะพัฒนาขึ้น จนดับกิเลสได้สนิท ไม่กลับมาเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏอีกต่อไป โอมปปาติกะประเภทนี้ ที่ควรสนใจ และถ้าใครไม่เชื่อในพระพุทธศาสนามีโอปปาติกะชนิดนี้ จึงควรถูกประณามว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิแท้จริง เพราะเท่ากับคัดค้านคำสอนของพระพุทธองค์ สัมภเวสี โอปปาติกะกับสัมภเวสีน่าจะไม่ใช่พวกเดียวกัน หลังจากได้ตรวจสอบหลักฐาน ที่แล้วมาไม่ค่อยได้สนใจเรื่องประเภทนี้ จึงไม่ได้ตรวจดู ขอเปลี่ยนคำพูดเสียใหม่ให้หนักแน่นขึ้นกว่าเดิมว่า โอปปาติกะกับสัมภเวสีไม่ใช่พวกเดียวกัน โอปปาติกะคืออะไรได้พูดไว้แล้ว วันนี้มาลองดูสัมภเวสี คัมภีร์กล่าวไว้อย่างไร คำว่าสัมภเวสีไม่ค่อยปรากฏบ่อยนัก ในคัมภีร์ชั้นต้นคือพระไตรปิฎก แม้กระทั่งศาสตราจารย์ริชเดวิดและยอสเตเดย์ผู้จัดตามพจนานุกรมบาลีอังกฤษ โดยรวบรวมคำศัพท์จากพระไตรปิฎก ก็ไม่ได้นำคำนี้มารวมไว้ด้วย ในขณะที่คำว่าโอปปาติกะกลับไม่ถูกละเลย ในพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า เมตตสูตร คุตตกปาฐะ คุตตกนิกาย ข้อที่ สามสิบแปด หน้า สามร้อยยี่สิบสาม ถึง สามร้อยยี่สิบสี่ พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้แผ่เมตตาไปยังสัตว์ทุกชนิดตอนหนึ่งว่า สัตว์มีชีวิตเหล่าใด ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวได้หรืออยู่กับที่ ยาวใหญ่ปานกลางหรือสั้น ผอมหรืออ้วน เราเคยเห็นหรือไม่เห็น อยู่ใกล้หรืออยู่ไกล ภูตหรือสัมภเวสี ขอสัตว์เหล่านั้นทั้งหมด จงมีความสุขทั่วหน้าเทอญ ตอนท้ายพระสูตรนี้พูดถึงสัตว์สองประเภท ที่อันประกาศไว้ ที่มีสถานะแตกต่างกันคือภูตและสัมภเวสี พระอรรถกถาจารย์ให้คำอธิบายไว้สองในน่าสนใจดังนี้ ในยะที่หนึ่งภูตแปลว่าผู้เกิดแล้ว เป็นแล้วโดยสมบูรณ์ ไม่ต้องเข้าถึงสมภพอีกต่อไป หมายถึงพระอรหันต์ขีณาสพ พูดให้เข้าใจง่าย ภูตหมายถึงพระอรหันต์ ส่วนสัมภเวสีหมายถึงผู้ที่ยังแสวงหาที่เกิด ในภพต่างๆอยู่ เพราะละสังโยชน์ไม่ได้หมด พวกนี้ได้แก่พระเสขะ ยกเว้นอนาคามี เพราะอนาคามีเป็นโอปปาติกะดังกล่าวแล้วในคราวก่อน และปุถุชนทั้งหมด ในยะที่สอง ทายกเอากำเนิดสี่ขึ้นมาพูด สัตว์เกิดในครรภ์และเกิดในไข่ ขณะที่อยู่ในครรภ์หรือในไข่เรียกว่าสัมภเวสี ทันทีที่คลอดจากครรภ์หรือออกจากไข่ เป็นภูต ส่วนสัตว์ที่เกิดในสิ่งสกปรกเช่นหนอน และสัตว์ผุดเกิดเช่นเทวดาสัตว์นรก ในขณะจิตแรก เป็นสัมภเวสีจากขณะจิตที่สองเป็นต้นไป เป็นภูตหรือเวลาเกิด เกิดมาในท่าใด เช่นยืนนั่ง ชั่วระยะนั้นแหละเป็นสัมภเวสี จากนั้นไปคือหลังจากเปลี่ยนอิริยาบถเป็นภูต ตามคำอธิบายของพระอรรถกถาจารย์นี้ จะเห็นว่าท่านชี้ให้เห็นความแตกต่าง ระหว่างภูตหรือสัมภเวสีโดย กำหนดเอาสภาวะหรือสภาพจิต เป็นตัวแบ่งแยกความแตกต่างคือ สภาพจิตของพระเสขะและปุถุชน ที่ยังละสังโยชน์ไม่ได้หมด เป็นสัมภเวสี สภาพจิตของพระอรหันต์ผู้หมดกิเลสแล้วเป็นภูต กำหนดเอาระยะเวลาเป็นตัวแบ่งแยกความแตกต่าง คือขณะที่ยังอยู่ในครรภ์หรือไข่เป็นสัมภเวสี รอดออกมาแล้วเป็นภูต หรือในจำพวกสัตว์ที่ผุดเกิด เช่นเทวดาสัตว์นรกขณะจิตแรก หรืออิริยาบถแรกที่เกิดขึ้นเป็นสัมภเวสี หลังจากขณะจิตแรกหรือหลังจากเปลี่ยนอิริยาบถเป็นภูต จะเห็นว่าสัมภเวสีมิใช่เรื่องของวิญญาณเร่ร่อนหาที่ผุดที่เกิด ดังที่คนส่วนมากเชื่อถือกัน ความเชื่ออย่างนี้ถ้าหากจะมีจริง ก็เป็นเรื่องของลัทธินอกพุทธศาสนา ไม่ใช่พุทธศาสนาโดยเฉพาะ พุทธศาสนาดั้งเดิมคือเถรวาท เพราะเถรวาทถือว่าเมื่อตายไปแล้ว ขณะจิตที่สองถัดจากจุติจิต ก็คือปฏิสนธิจิต จักบังเกิดในภพใหม่ทันที คือตายปุ๊บเกิดปั๊บว่างั้นเถอะ ไม่มีช่องโอกาสหรือระยะเวลาให้วิญญาณพเนจรหาที่เกิด ถึงถึงแม้พุทธศาสนานิกายอื่น เช่นนิกายอันตรภพ และมีสัมภเวสีเหมือนกัน แต่สัมภเวสีของอันตรภพก็มิใช่วิญญาณเร่ร่อน เหมือนสัมภเวสีของนักวิญญาณนิยม ในคัมภีร์อภิธรรมโกฏของอาจารย์วสุพันธ์กล่าวว่า มีภพขั้นกลางระหว่างภพนี้กับภพหน้า สัตว์ที่ตายแล้วจะต้องไปเกิดในอันตรภพชั่วคราวก่อนที่จะไปเกิดในภพถาวรต่อไป สัตว์ที่ไปเกิดในภพชั่วคราวนี้ มีร่างละเอียดโปร่งใส มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า นอกจากทิพยจักษุเท่านั้นจึงจะเห็นได้ มีกลิ่นเป็นภักษา จึงเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า คันทัพพะ อายุของสัมภเวสีในอันตรภพ มีตั้งแต่เจ็ดวันถึงเจ็ดสิบเจ็ดวัน แต่ส่วนมากมักจะถือปฏิสนธิโดยเร็ว ว่ากันว่าสัตว์ในอันตรภพนี้ มีจักษุเห็นได้ไกลมาก ถ้ากรรมของเขาเหมาะสมแล้ว เหตุปัจจัยที่จะทำให้ไปเกิดในภพถาวร เขาก็จะถือกำเนิดในภพถาวรนั้นทันที ถ้าเขาเคยทำกรรมชั่วมามาก ซึ่งแน่นอนว่าเขาจะต้องไปเกิดในนรก ขณะที่อยู่ในภพชั่วคราวนั้น เหตุปัจจัยที่จะทำให้เขาเกิดในนรก ก็จะบันดาลให้เขาเกิดความหนาวเย็น เหลือที่จะทน และเห็นไฟนรกเป็นของอบอุ่น จึงเป็นความปรารถนาจะเข้าไปสู่ไฟนรกนั้น แล้วเขาก็จะไปเกิดในนรกตามความปรารถนาทันที สัมภเวสีในอันตรภพ ตามความเชื่อ ของสารวาสติวาทินก็เป็นสัตว์ที่เกิดแล้วเช่นกัน ไม่ใช่ยังไม่เกิด สัมภเวสีก็คือสัมภเวสี วิญญาณเร่ร่อนก็คือวิญญาณเร่ร่อน หามีอันใดเกี่ยวข้องกันไม่